สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้แนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ
อ๋อ สุมาลีอนันทลังใจค่ะ
ทราบว่าก็เป็นผู้อุปการะคุณ แล้วก็มีส่วนช่วยในการสร้างสร้างพระ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าผู้อุปการะคุณรายใหญ่เหมือนกัน
ไม่เท่าไหร่ค่ะ ร่วมบุญกับหลวงพ่อดีกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ ถามว่ากับความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างพระนอนในวันนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ได้สร้างพระนอนก็อืมตอบไม่ถูกว่าจะความภูมิใจยังไง ได้ได้ได้ถือได้คือได้ระลึกถึงคุณพระพุทธศาสดานะคะ
ค่ะ
สร้างของที่เป็นสิ่งสิ่งสำคัญในด้านพุทธศาสนาเก็บไว้
ค่ะ เป็นสัญลักษณ์
ให้สัญลักษณ์ของท่านแล้วคนมากราบไหว้บูชา แล้วมันเป็นอะไรอ่ะเป็นนึกถึงความกตัญญูที่มีต่อท่านอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเออถ้าอะไรมีที่สำคัญแล้วทำให้
ใช่ เรามีส่วนช่วย
ให้เรามีส่วนช่วยได้แล้วก็ช่วยตรงนั้น
ค่ะ อย่างน้อยเราอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการลงแรง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็สนับสนุนเรื่องปัจจัย
ค่ะ
เป็นตัวขับเคลื่อนเหมือนกับว่าเออพระหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาทำงานใช้กำลังเราอาจจะกำลังน้อย
ค่ะ
แล้วก็จะช่วยเรื่องปัจจัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วรู้สึก
มามาเสนอหน้ามากกว่าให้ดูว่าโอเค
รู้สึกภาคภูมิใจไหมคะรู้สึกกับการที่ว่าเรามีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณที่เหมือนกับเป็นผู้นำทัพให้เราได้มีโอกาสสร้างพระห้าสิบเมตร
สำหรับองค์ท่านเจ้าคุณแล้วภูมิใจในท่านมากที่สุดเลยนะเพราะว่าท่านทำสิ่งที่ดีๆแล้วท่านก็ทำ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
สิ่งที่มีประโยชน์นะคะ
ค่ะ
พูดถึงเราทุกคนเรียกว่าถ้าด้านพระศาสนาแล้วท่านเต็มที่
เต็มที่เลยนะคะ
เต็มที่เวลากลางวันกลางคืนเนี้ยท่านก็เป็นห่วงเป็นใยที่จะทำทั้งทั้งคนทำงานทั้งทั้งวัตถุที่ก่อสร้างหรือต่างๆเนี่ยท่าน
ค่ะ
ใส่ใจดูแลอย่างมากจริงๆ
ค่ะ
เออ
ทราบว่าตอนแรกก็ประมาณสักสิบสองล้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เกินแล้ว
ตอนนี้ก็ ก็น่าจะเกือบร้อยแล้ว
<laughs> ใช่
เพราะนั้นทุกขั้นตอนก็มีความละเอียดพิถีพิถันเราเองในฐานะที่เราก็เหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานท่านเราได้มีส่วนในการร่วมขบวนในครั้งนี้อยากจะให้คุณสุมาลีได้มีโอกาสพูดคุยหรือว่าเชิญชวนคนที่อยู่ทางบ้านที่อาจจะเหมือนกับเป็นคนรุ่นหลังเราเอ่อชวนเชิญชวนเขาให้มาเที่ยวในวันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะมาถึงนี้สักหน่อยหนึ่งค่ะ
ใช่ อ๋อ จริงๆแล้วการมากราบพระทุกที่ก็เป็นความสำคัญนะคะแต่ว่าแต่พระนอนพระนอนก็เหมือนกับเราที่สร้างขึ้นมาเนี่ยท่านมีส่วนสำคัญคือสร้างท่านสร้างด้วยความกตัญญูส่วนหนึ่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นความสำคัญที่ว่าเราทุกคนควรจะระลึกถึงตรงนี้ท่านกตัญญูต่อพระพุทธศาสนากตัญญูต่อครูบาอาจารย์ก็เลยจริงๆแล้วก็เลยว่าถ้ามีโอกาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนั้นก็ทุกคนได้มาร่วมงานแล้วมามาชื่นชมชื่นชมแล้วก็มายินดีกับที่เรารู้สึกว่ามี สิ่งที่สำคัญไว้เป็น อ่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอย่างน้อย
ช่วยช่วยเป็นเหมือนการท่องเที่ยวส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ยัง มาดูมาระลึกถึงหลายๆด้านทั้งพระศาสนาทั้งความความ ความขยันความอดทนของคนที่ทำอะไรเงี้ย
ค่ะความเขาเรียกว่าความสามัคคีกลมเกลีย่ว
ใช ค่ะ
ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่ช่วยกันในครั้งนี้
อืม ค่ะ
ก็ต้องขอโมทนากับคุณสุมาลีด้วยนะคะ
ค่ะโมทนาเช่นกันค่ะอืม
ที่ได้มาเป็นกำลังอย่างน้อยก็กำลังทางด้านปัจจัยแล้วก็เหมือนกับมีการเชิญชวนเพื่อนฝูง
อืม ค่ะ
มา ในการครั้งนี้ด้วยขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ